ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับมาให้ดูกัน เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญย้อนยุค สร้างประมาณปีพ.ศ. 2515 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับ ได้สร้างย้อนยุคขึ้นนะครับ ว่าความต้องการของผู้คนนี้มากนะครับ ทางวัดเลยออกย้อนยุคมานะครับ ซึ่งมีหน้าตาคล้ายกับเหรียญแรกปี 2486 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับ ซึ่งมีเหรียญเล็กแล้วก็เหรียญใหญ่นะครับ สร้างย้อนยุคปีนั้นนะครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่ทรงเหรียญรูปไข่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อแช่มนะครับ ครึ่งองค์หน้าตรงนะครับ ตัวหนังสือข้างบนก็เขียนว่าหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ ข้างล่างนี่เขียนว่าพศซึ่งเป็นสอเสือนะครับทำย้อนนะครับ 2486 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันสามแถวนะครับ นี่เลยครับ ต้องบอกว่ายังสวยอยู่นะครับเหรียญนี้ครับก็ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ลุงด้วยนะครับมีเวลามีโอกาสนะครับ เจอเหรียญดีก็จะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ